เวลาอีกไม่นานแล้วเขาพยายามเขย่ากรงด้วยความโมโหจนเล่นเอาซอม
Super burung. Super burung.
กลัวขึ้นมาเลย
<laughs> Burung kat apa?
ปลอบน้องไปว่าฉันไม่ได้จะทำอันตรายเธอฉันแค่พยายามจะหาทางออกไปตอนนี้ลูกสาวของฉัน
สีธัญญาไงเอ้า เอ้าพูดงี้ Super burung.
ที่นั่นแต่ทว่าด้วยความที่มือของทั้งคู่โดนล่ามใส่กันเอาไว้แอนดี้ก็เลยทำอะไรค่อนข้างลำบากเขาได้ไปคุยกับน้องทูมีว่าเรา
<laughs> Bena burung.
ต้องร่วมมือกันที่จะออกไปจากที่นี่ซึ่งด้วยสถานการณ์ที่มันบีบคั้นน้องก็เอาด้วยและได้บอกด้วยว่าถ้าพี่ออกไปได้หนูอยากจะให้คุณไปช่วยอีกคนที่โดนจับมาขังเหมือนกันท่านผู้อาวุโสของหมู่บ้านนั่นเองแอนดี้ก็รับปากและเขาก็ได้นึกแผนอะไรบางอย่างออกกรงแห่งนี้มันโชคดีมากๆที่มันมีเชือกพาดอยู่ข้างบนแล้วก็เหล่าเครื่องในของพวกสัตว์ที่ไอ้บิ๊กมันได้ล่ามาแล้วก็สาดใส่กรงนี้เอาไว้แผนของแอนดี้ก็คือใช้เครื่องในล่อพวกซอมบี้มาโดยมัดมันใส่กับเชือกและอีกฝั่งของเชือกก็มัดใส่กับประตูกรงซึ่งกรงเหล็กมันเป็นการเปิดประตูขึ้นด้านบนและมันหนักสุดๆ
Burung kan burung นกแก้วหรอ ก็ burung นกอินทรี Burung นกแก้วก็ burung นกอินทรี วันนี้ไม่กินไส้กรอกหรอครับกินแล้วเพิ่งเสร็จ กินแล้ว หมดแล้ว Burung bulu เอา กินแล้วอิ่มแล้วนี่ หิวน้ำอ่ะตอนอ้ายนี่
เขา เขาว่าถ้ามีซอมบี้จำนวนมหาศาลมาลากเชือกนี้ให้บางทีประตูกรงเหล็กมันก็อาจจะยกขึ้นก็ได้และแผนของเขาก็เป็นไปตามที่เขาคิดจริงๆแอนดี้ได้ตะโกนร้องให้พวกซอมบี้มาที่นี่และ
ไม่รู้ ลักขนา กินทุกวันเลยเหรอ
เครื่องในที่มัดกับเชือกออกมาให้พวกมันพอพวกมันกลิ่นคือพยายามแย่งกันกินเครื่องในสายเชือกนั้นก็เริ่มตึงทำให้ประตูกรงมันยกขึ้นจริงๆแอนดี้ได้รีบตีลังกาออก
เกือบทุกวันน่ะเออไส้กรอกอีสานไส้กรอกไส้อั่ว อร่อยนะอร่อยกินกับพริก อร่อยมาก
แต่ทว่าน้องทูมิเธอกลับไม่ออกมาด้วย
อร่อยสุดสุดสุดขีดเอา
นี้เธอยังไม่เชื่อใจแอนดี้เท่าไหร่เพราะตอนกลางวันเธอได้เห็นว่าพี่แอนดี้ของเราได้มากับไอ้วิกและเธอคิดว่าแอนดี้ของเราเป็นพวกเดียวกับไอ้วิกนั้นเล่นเอาพี่แอนดี้เนี่ยต้องกล่อมให้น้องรีบวิ่งออกมาจากกรงหลังจากที่พวกซอมบี้เข้ามาดึงเชือกเพราะไม่เช่นนั้นทั้งคู่ก็จะไปไหนไม่ได้เพราะโซ่โดนล่ามแขนใส่กันเอาไว้นั่นเองแอนดี้ตัดสินใจจะช่วยเหลือทูมิทุกอย่างจนทูมิก็เริ่มเชื่อใจและโอกาสแบบนี้มันก็ไม่ได้มีมาแบบบ่อยๆเธอได้ออกมาจากกรงตามคำที่แอนดี้บอกแล้วทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนีหายไปในความมืดใช่ครับพี่แอนดี้ของเราในตอนนี้เหลือเวลาฆ่ามันโดยหยิบไม้แท่งใหญ่ขึ้นมาแล้วก็พยายามจะแทงไปที่หัวแต่ทว่าซอมบี้ตัวนี้กลับเป็นซอมบี้ที่เด็กสาวเสื้อแดงเลี้ยงเอาไว้เธอได้ใช้ไม้กับเชือกอะไรบางอย่างมัดไปที่ปากของมันและเวลาที่เด็กสาวผิวปากซอมบี้ตัวนี้ก็จะตามเสียงผิวปากไปเธอได้รีบวิ่งเข้ามาห้ามแอนดี้เอาไว้พร้อมกับบอกว่าอย่า
โคตรอร่อย เดี่ยวทอง เดี่ยวท้องคืออะไรวะเดี่ยวทอง คืออะไรอ่ะ งง ก็ไปหาก็ ฝาวะ ฝาวชากะไปฝาวชากะอืมชากะชากะไป ฮัลโหล ปวด
ทำอะไรพ่อของหนูนะ
ฟันอะ
จนเราได้รู้ว่าซอมบี้ตัวนั้นก็คือพ่อของเด็กสาวเสื้อแดงครับและตอนนี้เด็กสาวเสื้อแดงก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่แอนดี้ไม่มีทางเลือกก็เลยจำใจต้องเดินตามเด็กสาวคนนั้นไปทว่าเด็กสาวคนนั้นก็ได้ล่อซอมบี้ผู้เป็นพ่อวิ่งหนีหายไปในป่าอย่างรวดเร็วจนแอนดี้ตามไม่ทันตอนนี้ระยะเวลาจากที่แอนดี้โดนกัดมันผ่านมาสองชั่วโมงน้ำและอาหารที่เขามีให้กับโรซี่มันก็เหลือไม่ค่อยมากแล้วแอนดี้ได้เดินตามแผนที่มาจนถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งพอเข้าไปข้างในเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงแก่ๆที่นั่งรออยู่หญิงแก่คนนี้ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยพร้อมกับได้ถามแอนดี้ด้วยว่าเหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงเธอเห็นแผนการโดนกัดของแอนดี้ที่แขนซึ่งเขาก็ได้ตอบทันทีว่าอีกประมาณ
ปวดฟันอะ นะจ๊ะ ไฮ จากตรงนี้ดะ นะ อ่ะ ทุกคน มีผัวยัง มีผัวยังจ๊ะ คิดว่าไงอะ
สี่สิบหก
คิดว่า
ชั่วโมงครับหญิงแก่ได้บอกให้แอนดี้นั่งลงพร้อมกับจะทำแผลให้และเหมือนกับว่าเธอคุ้นชินกับการเจอผู้ติดเชื้อมานักต่อนักแล้วเหมือนกับการติดเชื้อมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกเราเธอได้ถามด้วยว่าเด็กสาวที่อยู่ข้างหลังคือใครแอนดี้ก็ได้แนะนำไปว่าเธอคือโรซี่ลูกสาวของเขาเองนั่นทำให้หญิงแก่ได้บอกชื่อของตัวเองครับที่มีชื่อว่าเอต้าและสถานที่แห่งนี้มันคือโรงเรียนขยายโอกาสที่ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาในโรงเรียนแห่งนี้มีรูปมากมายของเด็กจากชนเผ่าที่เข้ามาเรียนและเด็กหลายคนก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากโรงเรียนแห่งนี้ด้วยก่อนหลังจากนั้นเอต้าจะได้เอาผ้าปิดแผลออกมาปิดแผลที่โดนกัดเอาไว้พร้อมกับบอกแอนดี้ด้วยว่าคุณก็รู้ว่าการหยุดยั้งเชื้อมันเป็นไปไม่ได้แล้วแต่นี่อาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดราวกับว่าเธอรู้ว่าแอนดี้ต้องการอะไรถ้าแอนดี้เดินตรงๆไปแล้วผู้รอดชีวิตคนอื่นเห็นว่าเขาโดนกัดแอนดี้จะโดนฆ่าและไม่รอดอย่างแน่นอนหลังจากนั้นมันก็ทำให้แอนดี้สงสัยว่าเอ็ตตาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้คนเดียวเหรอเธอได้บอกว่าก่อนหน้านี้นั้นมีผู้คนอยู่มากมายแต่พวกเขาก็ออกไปไป
ที่ที่อะไร ก็จะเป็น อ๋อ เฮียฝนตกไหมนางฟ้า หยุดแล้วไม่ตกแล้ว เอ๊ะ ไม่รู้อ่ะ อืม หยุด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  หยุดแล้ว จากกุนี้ น่า จะกด น้องน้องก็ อ๋อฉี่ เฮ้ยโอเคฮิเละ
ทางของตัวเองหลังจากที่โลกของเราเกิดเชื้อระบาดและเปลี่ยนไปจนเราสันนิษฐานได้ว่านี่
ไปไหนหมดวะ แม่งไม่อยากคุยแล้ว
อาจจะนานพอสมควรแล้วครับเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสซอมบี้นี่อย่างต่ำ
แม่งกูว่าแล้วเหรอ
ก็คิดว่าน่าจะสองสามปีที่แล้วเอ็ตตาดูไม่กลัวอะไรเลยพร้อมกับได้ยื่นรูปถ่ายใบหนึ่งให้กับแอนดี้เอาไว้ด้วยและบอกว่าผู้ชายตัวสูงที่อยู่ในรูปถ่ายนี่เขาเป็นหัวหน้าชนเผ่าที่อยู่ใกล้ๆไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะรอดชีวิตอยู่เอ็ตตารู้ว่าแอนดี้ต้องการความช่วยเหลือจากกลุ่มผู้รอดชีวิตซึ่งเธอก็มีแค่คำแนะนำนี้เพียงอย่างเดียวก่อนที่จะบอกให้แอนดี้พักผ่อนที่นี่ได้อย่างสบายใจ
นอนกี่แล้วก็ ฮิเละ เฮ้ย
เตรียม
งานตก
อาหารให้มากที่สุดพร้อมกับเก็บของพวกอาหารอ่อนไว้ให้โรซี่กินด้วยจนในคืนนั้นก่อนที่แอนดี้จะนอนเขาก็สงสัยว่าทำไมเอ็ตต้าไม่รับเลี้ยงโรซี่เอาไว้เพราะเอ็ตต้าก็รู้ว่าสักหน่อยแอนดี้ก็จะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเรื่องราวมันก็
ไปนอนเถอะ
นี้นะครับเอ็ตต้าก่อนจะนอนเธอก็ได้ถอดวิกผมของตัวเองออกปรากฏว่าเธอเป็นมะเร็งครับและเธอก็รู้ตัวว่าเธอจะอยู่ได้อีกไม่นานหนังมาถึงตรงนี้มันทำให้เรารู้เลยว่าจะกลายเป็นซอมบี้หรือว่ากลายเป็นมะเร็งแม่งก็ความน่ากลัวพอๆกันเลยที่เอ็ตต้าตัดสินใจไม่รับเลี้ยงโรซี่เอาไว้เพราะเพราะว่าเหตุนี้เองถ้าวันหนึ่งเธอตายไปซึ่งมันก็คงอีกไม่นานแล้วแหละหนูน้อยโรซี่จะเป็นยังไงต่อและหลังตอน
งานตก ไม่อยากนอนอ่ะ อยากคุยกับทุกคนก่อนแล้วก็ไป
กลางคืนรู้สึกว่าอาการของแอนดี้ก็จะเริ่มออกเหมือนกันร่างกายของเขาเริ่มสั่นรนก่อนภาพจะตัดมาที่
อะดู
ที่เอ็ตต้าได้บอกเอาไว้พวกเขามีกลุ่มผู้รอดชีวิตมากมายจริงๆและรู้สึกว่าพวกเขาจะมีวิธีรับมือกับเหล่าซอมบี้ด้วยนั่นก็คือทำไม้ให้แหลมแทงไปที่หัวของพวกมันพร้อมกับเผาร่างให้สิ้นนั่นจะเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวเลยและตอนนี้พวกเขาก็กำลังฆ่าซอมบี้ที่เอาหัวปักดินอยู่พร้อมกับได้เผาร่างของพวกมันทั้งแบบนั้นหญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มก็รู้สึกว่าเธอพยายามตะโกนหาลูกสาวของตนเองที่มีชื่อว่าทูมีซึ่งเราก็ไม่ต้องเดาเลยครับ
อยากคุยกับคนดู วันก่อนเจอยูด้วยเจอที่ไหนอ่ะ
สาวเสื้อแดงนั่นเองคือลูกสาว ภาพก็ตัดมาที่หญิงสาว
ทำไมไม่ทักเลย
เธอได้ขังพ่อตัวเองเอาไว้ในซอกหินเขาโดนกัดและกลายเป็นซอมบี้ทูมีตัดสินใจพาพ่อออกมาจากหมู่บ้านและขังเอาไว้ที่นี่เธอไม่อยากให้เหล่าแม่ๆและคนในหมู่บ้านนั้นฆ่าพ่อของตัวเองทิ้งถึงแม้ว่าเขาจะกลายร่างไปแล้วทูมีได้นึกถึงวันวานในตอนที่พ่อของเขาเข้ามาในหมู่บ้านหมู่บ้านของทูมีเป็นชนเผ่าเล็กๆครับแต่ทว่าพ่อของเขาก็เป็นคนขาวและเข้ามาอยู่อาศัยพร้อมกับได้แต่งงานกับคุณแม่พ่อของทูมีเป็นคนฉลาดและหัวไวพร้อมเรียนรู้เขาเป็นคนหนึ่งที่จิตใจดี
เจอยูที่ไหนอ่ะ เจอยูกับใคร